สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยในเรื่องของการใช้งานระบบ JST ERP นะครับ เริ่มต้น part นี้ครับนะครับ เราก็จะพูดถึงในเรื่องของการตั้งค่าต่างๆนะครับ ผมจะอธิบายคร่าวๆแล้วกันว่าการตั้งค่าของเราเป็นยังไง ในการตั้งค่าของเราครับจะอยู่ด้านซ้ายมือด้านล่างครับ ตั้งค่าตรงนี้เราจะแบ่งออกเป็น3ส่วนนะครับ จะมีในส่วนของตั้งค่าร้านค้า ตั้งค่าพื้นฐาน และตั้งค่าสิทธิการใช้งาน ผมจะเริ่มจากสิทธิการใช้งานก่อนเลยนะครับ สิทธิการใช้งานคือการเพิ่มบัญชีพนักงานของเรานั่นเอง เราจะมีในส่วนของกลุ่มผู้ใช้งานครับกับผู้ใช้งาน 2 ส่วน กลุ่มผู้ใช้ก็คือการแยกแผนกครับ ผู้ใช้งานคือ Account พนักงานเรานั่นเอง วิธีการเพิ่มนะครับ เราสามารถกดคำว่าเพิ่มผู้ใช้ตรงนี้ครับ ใส่ชื่อครับ บัญชีแล้วก็ password ที่เราจะให้เขาใช้งานเข้าระบบครับ ต่อไปจะมีในเรื่องของสิทธิ์เมนูเริ่มต้นต่างๆ เราสามารถเปิดปิดได้เลยครับว่าต้องการให้เขาเข้าถึงส่วนไหน ไม่ต้องการให้เขาเข้าถึงส่วนไหนได้ครับในส่วนตรงนี้นะครับถ้าเป็นกลุ่มผู้ใช้ เราก็สามารถสร้างกลุ่มผู้ใช้ได้ โดยที่เราตั้งกฎตั้งสิทธิ์ไว้ตรงนี้เลยว่า ถ้าอยู่ในกลุ่มผู้ใช้นี้เนี่ยสิทธิ์ของสิ่งการเข้าถึงของเขานะครับ จะเข้าถึงได้อะไรบ้าง เสร็จแล้วครับ เวลาเราสร้างกลุ่มผู้ใช้งานนะครับ เราก็สามารถเลือกสิทธิ์ให้กับเขาได้เลยว่าเขาจะอยู่ในกลุ่มไหน พอเลือกแล้วให้เรากดยืนยันครับ เพียงเท่านี้พนักงานคนนี้ก็จะได้รับสิทธิ์ตามกลุ่มผู้ใช้ที่เราเซตเอาไว้แล้วครับ